สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ เป็นจังไดแน่ค่ะ เอฟ ซี ทุกคนวันที่เก้าเนาะค่ะ อันนี้เจตาจะมาให้เบิ่งอันเพิ่นเข้าต่อกันสามงวดเนาะค่ะ แต่ต้องรอแนวทางเนาะต้องรอเพิ่นบ่ทันให้มาค่ะ แต่ว่าเจตาเอาลงคลิปให้เบิ่งก่อน เลขลับน้ำโสมค่ะพี่น้อง เลขลับน้ำโสม นี่วันที่เก้าวันที่เจ็ดค่ะ แล้วนี่จะเป็นวันที่ห้าค่ะ เป็นจังใดแน่ เจตารอแนวทางน้ำเพิ่นอยู่ค่ะ ถ้าพี่น้องชอบก็ถ้าจัดเนาะค่ะ รอรอเลขลับน้ำโสม รอแนวทางของเพิ่นก่อนเนาะค่ะ รอแนวทางเพิ่นก่อน น่าติดตามบ่ค่ะพี่น้อง สามงวดเนาะเลขลับน้ำโสม แล้วก็จะมาเลขลับเลขล็อกหนองบัวค่ะ จะมีสองเซียนนี่เนาะที่ต่อกันอยู่เนาะค่ะ แต่มือนี้ก็เป็นเป็นมือวันที่สิบเนาะค่ะ วันที่สิบหวยลาวจะออกวันที่สิบสองเนาะแต่เจตารอแนวทางของเพิ่นจะเอามาให้พี่น้องเบิงจะเอามาลงเนาะค่ะ จะได้เอามาลงคลิป แต่ให้เบิ่งก่อน ให้เบิ่งอัน ให้เบิ่งอันประวัติเพิ่นก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นเข้าไปแบบสวยงามเนาะพี่น้อง เพิ่นเข้าไปแบบสวยงาม เลขล็อกหนองบัวค่ะ สองงวดติดค่ะ เลขล็อกหนองบัว วันที่เจ็ดวันที่เก้าเนาะ แล้วก็เลขลับน้ำโสมค่ะ เข้าไปสามงวดติด ตามต่อค่ะ ตามต่อเนาะ เจตารอ เจตาก็รอแนวทางของเพิ่นค่ะ อ่า บาดนี้มาเบิ่งของเจตาค่ะมันอ้าวไปต่อค่ะ ไปต่อ มาเบิ่งของเจตาวันที่เก้าค่ะ เข้ามาแล้วนะพี่น้อง เข้าแล้วของเจตาแนวทางวิ่งรูดห้าเนาะค่ะห้าบนห้าล่างเนาะของเจตาพารวยแล้วก็เข้าไปห้าแปดเนาะค่ะ แล้วก็ออกตัวเข้าตัวกลับเนาะของเจตาเข้าตัวกลับ ล่างออกแปดห้าของเจออกห้าแปดเนาะค่ะ แต่ถือว่าบ่หลุดเนาะค่ะบ่หลุด มีไผใดนำเจตาบ่ค่ะพี่น้อง นี่จะเป็นวันที่ จะเป็นวันที่เจ็ดเนาะ วันที่เจ็ดก็บ่หลุด แต่ว่าก็บ่เข้าสองตัวเนาะค่ะ แต่วันที่เก้าเข้าไปอยู่ มีไผได้ก็โชคดี คันโชคดีนำเจตาก็ดีใจนำเนาะค่ะ ดีใจนำ ถ้ายังมีผู้ตามเจตาอยู่เนาะ เอฟ ซี ที่น่ารักน่ารักที่รอคอยของเจตา เข้าไปแล้วค่ะ มาแล้ว เริ่มเดินแล้ววะเนาะ แม่นบ่ เอฟ ซี <laughs> เอาเว้าเข้าข้างเจ้าของไว้ก่อนเนาะค่ะ เพื่อลุ้นกับ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ ดีใจนำค่ะ คันผู้ใดตามเจตา คันยังได้อยู่เนาะ เจตาก็ได้แน่อยู่ค่ะ แต่ว่าได้บ่หลายดอก เพราะว่ามันหลุดไปหลายงวดเนาะ ซิมซิมเบิ่ง <laughs> เอามาเบิ่งตัวใหม่ของเจตาค่ะ มาเบิ่งตัวใหม่ของเจตา วันที่สิบสองเนาะค่ะ วันที่สิบสองของเจตาวิ่งรูดหกกับศูนย์ค่ะ สายวิ่งสายรูด หก หกกับศูนย์ค่ะ หกกับศูนย์ สองตัวสี่หางคือเก่าค่ะ หกศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์ห้าศูนย์สี่ เบิ้ลก็จะมี เบิ้ลก็จะมีหก หกศูนย์ศูนย์ สามตัวสามหางค่ะ หกศูนย์ห้า ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์ศูนย์หก วันที่สิบสองค่ะ สองทุ่มครึ่ง เจตาก็จะลงให้ก่อนเนาะ จะลงก่อนมือหนึ่งสองมือเนาะค่ะ ลงให้ก่อนมือหนึ่งสองมือ เอาแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเจตา ใครจะไปต่อก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะต่อไปค่ะ ต่อไป อ่านี่จะเป็นของชอชัยชาญค่ะ ของเพิ่นกะสองตัวเข้าตัวหนึ่งเนาะค่ะ สองตัวมาตัวเนาะ ชอชัยชาญ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง กราบขอโทษขออภัยแทนชอชัยชาญ ถ้าหวยถ้าแนวทางเพิ่นบ่เข้าเนาะ ของวันที่เจ็ดเพิ่นก็บ่หลุดค่ะ ก็เข้าไปอยู่วิ่งรูดเพิ่นเนาะ วิ่งรูดเพิ่นก็เข้าไปอยู่ค่ะ ประวัติเพิ่นให้เบิ่งจักน้อยเนาะค่ะ ให้เบิ่งจักน้อย งวดสองงวด งวดหนึ่งสองงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ นี่มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นค่ะกราบขอบบุญขอบคุณช่อชัยชาญเนาะค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของ เจตาพารวยเนาะค่ะ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าค่ะที่เขามารับชมรับฟังเนาะมาคอมเมนต์มาให้กำลังแรงใจมากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ แล้วก็มากดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ เอาช่อชัยชาญลาวพัฒนาวันที่สิบสองค่ะ วันที่สิบสองวิ่งรูดสองกับห้า สองตัวหกหางสองห้าสองสี่สองสาม ห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าห้า เบิ้ลก็จะมีสองสองห้าห้าค่ะ สามตัวสามหางสองห้าหนึ่ง ห้าสองสี่สองสองห้าค่ะ เอาไผชอบกระจัดเนาะค่ะ ชอบกระจัดของช่อชัยชาญ เน้นเพิ่นให้มาเด่นเพิ่นให้มาสองห้า ห้าหนึ่งกับสองสามเด้อค่ะ สามตัวสองหางเนาะสองห้าหนึ่งสองสองห้าค่ะ สายวิ่งสายลูดค่ะ เด่นทอกันเนาะเพิ่นวงกลมไว้ วงกลมไว้ทอกันเนาะค่ะเอาชอบกระจัดค่ะขัดกระพานแคปหน้าจอ ให้จะไปต่อกับ ชอชัยชาญเนาะค่ะ เอาต่อไปค่ะต่อไปจะเป็นของใคร คลิปนี้เจตาลงให้ก่อนสองมือเนาะค่ะ ลงให้ก่อน เอาไว้ไปพิจารณากัน เอาอเพชร อเพชรเมื่อคืนนี้เพิ่นหลุดไปเนาะค่ะกราบขอโทษขออภัยแทนอเพชรเนาะ ของวันที่เก้าหลุดไป นี่จะเป็นของวันที่ห้าเนาะค่ะ เบิ่งประวัติน้อยหนึ่งค่ะเบิ่งงวดที่ผ่านมาน้อยหนึ่ง เอาวันที่เจ็ดหลุดวันที่เก้าหลุดเนาะค่ะ วันที่ห้ามาเนาะ เอาบ่เป็นหยังค่ะเฮาก็ไปใหม่ไปต่อเนาะให้กำลังแรงใจคือเก่าค่ะ นี่จะเป็นของวันที่สิบสองค่ะ เพิ่นให้มาแล้ว วันที่สิบสองของอเพชร ของอเพชรวันที่สิบสอง วิ่งลูดสามกับเจ็ดค่ะ สามกับเจ็ด สองตัวหกหางสามเจ็ดสามหก สามห้าค่ะ เจ็ดหกเจ็ดห้าเจ็ดสี่ เบิ้ลก็จะมีสามสามเจ็ดเจ็ด สามตัวสามหางค่ะสามเจ็ดหกเจ็ดสามหก สามสามเจ็ด วันที่สิบสอง สองทุ่มครึ่งค่ะ กราบขอบบุญออบขอบคุณอเพชรเนาะค่ะ ที่ยังเอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ถ้าเลขหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยแทนเนาะ เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่ผ่านเขาไม่เห็นเนาะค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามค่ะ ให้กำลังแรงใจทางช่องของเจตาเนาะ ช่องน้อยๆเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ แล้วก็สำหรับแนวทางเนาะ ที่เพิ่นเอามาวางทางช่องนำ แล้วก็ขอให้พี่น้องโชคดีวันที่สิบสอง สองทุ่มครึ่งกับลาวพัฒนาค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีมีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยเดินทางไปให้มีโชคกลับมาให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ครับขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ